สวัสดีค่ะ วันนี้ ACT Scoop จะพาทุกท่านมาชมพิธีเปิดศูนย์พัฒนาอัจฉริยภาพทางวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์ ระดับประถมศึกษา และค่ายวิชาการสำหรับนักเรียนที่มีความสามารถพิเศษทางวิทยาศาสตร์ และคณิตศาสตร์ระดับประถมศึกษาค่ะ เมื่อวันที่ แปด กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ดอกเตอร์พรพันธ์ ไวทยางกูล ผู้อำนวยการสถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี สสวทและดรพรชัย อินฉาย ให้เกียรติมาเป็นประธานเปิดค่ายวิชาการสำหรับนักเรียน ที่มีความสามารถพิเศษทางวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์ระดับประถมศึกษา และศูนย์การพัฒนาอัจฉริยภาพทางวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์ระดับประถมศึกษา ณ โรงเรียนอัสสัมชัญธนบุรี โดยท่านผู้อำนวยการโรงเรียนอัสสัมชัญธนบุรี ภราดาดรชำนาญเหล่ารักผลให้การต้อนรับ
จึงรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ที่สถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ได้คัดเลือกให้โรงเรียนเป็นศูนย์พัฒนาอัจฉริยภาพทางวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์ระดับประถมศึกษา
นับเป็นโอกาสอันดีที่นอกจากจะได้ดำเนินการตามวัตถุประสงค์แล้ว ยังเป็นจุดเริ่มต้นที่จะทำให้ชุมชนและหน่วยงานรอบข้าง รวมทั้งผู้ปกครองและนักเรียนจากโรงเรียนอื่นๆ ได้รู้จักและเข้ารับบริการทางวิชาการที่สสวทส่งเสริม ซึ่งล้วนเป็นกิจกรรมที่เน้นการฝึกทักษะ กระบวนการคิด การทดลองปฏิบัติจริงจากศูนย์ อันจะก่อให้เกิดชุมชนและเครือข่ายการเรียนรู้ต่อไป ดิฉันยินดีและขอให้ค่ายครั้งนี้สำเร็จตามวัตถุประสงค์ทุกประการ และขอขอบคุณคุณครู และน้องๆวิทยากรและผู้มีส่วนร่วมสนับสนุนทุกท่าน โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ในการโรงเรียนอัสสัมชัญธนบุรี ที่ให้ความอนุเคราะห์สถานที่ตลอดจนสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ ในการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ บัดนี้ได้เวลาอันเป็นมงคลแล้ว ดิฉันขอเปิดค่ายวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์สำหรับศูนย์พัฒนาอัจฉริยภาพทางวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์ ระดับประถมศึกษาณบัดนี้ ขอบคุณค่ะ
ตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวพี่จะเริ่มใส่ น้ำยาล้างจานลงไปในทั้งสี่ กระบอกตวงอันนี้นะครับ เดี๋ยวพี่ก็จะใส่น้ำแห้งลงไปตามแต่ละแต่ละกระบอกตวงนะครับ
ให้สองขวดเนี้ยมันประกบกันได้ใช่ปะ อ่า ซึ่งหมายความว่าไง หมายความว่าพี่จะโชว์อะไรให้ดู พี่มีขวดเก่าขวดแก้วเก่านะ แล้วก็มีเชือกที่พันรอบไว้สองรอบนะครับ พี่มีน้ำมันอะไร บอกใครบอกพี่ได้ยกมือหน่อย น้ำมันหอยเหรอ ใครบอกน้ำมันหอย
ทำการตัดริบบิ้นเพื่อเปิดศูนย์พัฒนาอัจฉริยภาพวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์ระดับประถมค่ะ ขอเสียงปรบมือค่ะ ขณะนี้นะคะศูนย์พัฒนาอัจฉริยภาพทางวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์ระดับประถมศึกษาของโรงเรียนอัสสัมชัญธนบุรีได้ทำการเปิดอย่างเป็นทางการแล้วนะคะ ระดับระหว่างนี้ก็จะเป็นการชมห้องด้านในนะคะซึ่งประกอบด้วยห้องคณิตศาสตร์และวิทยาศาสตร์ค่ะ
โรงเรียนอัสสัมชัญธนบุรีเป็นหนึ่งใน สิบสอง โรงเรียนที่ทางสถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีได้คัดเลือกเป็นศูนย์พัฒนาอัจฉริยภาพทางวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์ในระดับประถมศึกษา ซึ่งในครั้งนี้ทางโรงเรียนได้จัดการสาธิตไซโชว์การทดลองวิทยาศาสตร์ให้กับผู้เข้าร่วมค่ายวิชาการครั้งนี้ค่ะในส่วนการเปิดศูนย์พัฒนาอัจฉริยภาพทางวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์ สสวท ได้มีการสาธิตการต่อหุ่นยนต์เลโก้และเกมทางคณิตศาสตร์ ซึ่งคณะของ สสวท ได้เยี่ยมชมความพร้อมของห้อง และให้ความสนใจกับนักเรียนในการสาธิตครั้งนี้กันด้วยค่ะ เราได้ชมภาพบรรยากาศของกิจกรรมต่างๆกันไปแล้ว แสดงให้เห็นว่ากิจกรรมต่างๆส่งเสริมให้เราเกิดความรัก ความสามัคคี สร้างวินัยให้กับเรานะคะ และสุดท้ายนี้ ACT Scoop จะมีอะไรมานำเสนอในครั้งหน้า ก็ต้องติดตามกันต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ